ครับพร้อมเชิญเลยครับ
การบริโภคอาหารประเภทไขมันที่มีคอเลสเตอรอลในปริมาณสูง อาจจะทำให้ผนังหลอดเลือดเสื่อมและหนาตัว เป็นที่มาของโรคหัวใจที่มีชื่อว่า โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน สารไขมันคอเลสเตอรอลจะจับเกาะพอกให้ผนังภายในหลอดเลือดพอกหนาขึ้นจนเกิดการอุดตันในที่สุด ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และอาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นผู้ป่วยควรรับประทานอาหารที่มีไขมันน้อย และหมั่นพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคหัวใจเพื่อตรวจสุขภาพหัวใจ ตรวจภาวะไขมันในเลือด อันจะทำให้สภาวะการเกิดโรคดังกล่าวมีน้อยลง โรคอ้วน
ท่านประธานอย่างนี้ มันมีนิดเดียวครูเวลากลัวจะไม่พอมันเลยอีกแค่20 นาทีมีเทปอีกตัวหนึ่งให้ดูเราข้ามไปอีกโรคหนึ่งเลยดีกว่านะฮะโรคพระจันทร์หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ โรคตัวนี้ เขียนเลยครับ เทปสอง เทปที่สองเทปตัว ถ้าพูดถึงว่าโรคชนิดนี้เธอฟังชื่อแล้ว ไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยชัดเจนนะแต่ถ้าเป็นโรคโลหิตจางล่ะชัดไหม อันเดียวกันไหม ฮะใช่เหรอ อันเดียวกันไหม คราวนี้มันเป็น สาเหตุยังไงอันนี้ไม่ต้องสไลด์นี้ไม่ต้องเอานะฮะเดี๋ยวเธอดูวิทัศน์เธอจะเห็นเลย เขาว่าสาเหตุเกิดจากความผิดปกติของ เอ๊ะอันนี้มันคืออะไร มันเป็นอะไรครับเป็นเม็ดเลือดแดงนะครับระดับเฮโมโกลบินเนี่ยนะครับลดลงยิ่งพูดยิ่งงง เธอก็ถามต่อเฮโมโกลบินคืออะไร เม็ดเลือดเกล็ดเลือดป่ะ ก่อนแต่งงาน แต่ว่าพวกเธอโอกาสน้อยมากเลยนะ หายาก นะ หน้าตาไม่มีสักคนเลย นะ ก่อนแต่งงานเนี่ยอันดับแรกสมัยนี้เขาต้องทำอะไรก่อน ตรวจเลือดใช่ไหม ตรวจเลือดเนี่ยตรวจทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงไหม ทั้งผู้ชายผู้หญิง นะเขาตรวจเนี่ยตรวจเพื่ออะไรหนึ่งหาโรคอะไร โรคเอดส์ก่อนนะครับว่าเธอเป็นเอดส์ไหม ถ้าเป็น ก็ว่ากันไปแต่งไม่แต่งก็ว่ากันไปอันที่สอง ตรวจโรคนี้ด้วยนะ ว่าโอกาสจะติดมีอะไรมีคนนี้จะติดได้ไหมคนนั้นจะติดได้ไหม จะติดหรือเปล่าอะไรเหล่านี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้นะเธอระวังนะ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยผู้ชายก็เหมือนกันชอบไปเจาะหูอ่ะ เธอเคยเห็นไหมผู้ชายที่ไปเจาะหูอันนี้ใหญ่อ่ะ เขาเรียกว่าระเบิดหูใช่ไหมพวกนี้นะทำงานราชการเขาไม่รับนะเดี๋ยวนี้ แล้วก็เจาะเพื่ออะไรกันไม่รู้เธอเห็นไอ้ ชาวเขาไหม เขาถึงไปเจาะใช่ไหมเอาใส่เข้าไปเยอะเนี่ยพวกนี้เธออย่าไปทำนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเธอเดินไปกับเขาผู้ชายที่เจาะหูแล้วใส่อะไรใหญ่ๆเธออายไหม อายอ่ะบางคนก็อายบางคนก็ชอบใช่ไหมแต่ถ้าไปกับครูนะไม่ต้องมาใกล้ครูเลยครูอาย นะเพราะอะไรหรือเปล่า สิ่งทุกอย่างที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเนี่ยมันดีอยู่แล้ว นะครับ ผู้หญิง วัยขนาดพวกเธอเนี่ยไม่ต้องไปแต่งหน้านะ สวยนะความเป็นสาวเนี่ยสวยมาก นะฮะเขาบอกว่าถ้าแต่งมากเนี่ยคนแต่งหน้าสำหรับคนอะไร คนสูงอายุ เพราะว่า ไงเท้าพระจันทร์ตีนกาเขาใช้คำหยาบแต่เขาเรียกกันจริงๆตีนกาเท้ากามันก็เกินไปเนาะหนังก็เหี่ยว นะก็ทาแป้งให้มันดูดีขึ้นเห็นไหมนี่คนสูงอายุแต่พวกเธอเนี่ยเอานิดหน่อยพอทาแป้งแล้วก็ทาปากหน่อยๆนะ พอเวลามาโรงเรียนเสร็จครูว่านักเรียนจะทาปากหนูไปกินน้ำแดงมาค่ะ เอาน้ำแดง อย่างเงี้ยใส่มา บางคนบอกว่าร้อนใน เอาน้ำยาหยดใส่น้ำอ่ะเขาเรียกอะไรน้ำยาอะไรก็ช่างเถอะเดี๋ยวมันโฆษณาเขาก็มาป้ายปากนะฮะอ่ะ เพื่อความชัดเจนนะโรคนี้นะครูให้นักเรียนดูวีทัศน์ดีกว่าจะเข้าใจหมดเลยว่าโรคนี้เป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมเชิญเลยครับ
ลูกของพี่กับราตรีเลยไหม
บ้าพี่อะพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะฉันอาย
ทำไมอ่ะ ของแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกแหมก็จะแต่งงานกันอยู่แล้วเนี่ย
เหรอ
แต่จริงๆอ่ะนะ พี่หวางอ่ะรักน้องหวายจริงๆนะ เราแต่งงานกันดีกว่าไหมจ๊ะ
จ้ะพี่ เออ แต่ไหวยังกังวลใจอยู่เลยอะจ้ะพี่เกี่ยวกับผลการตรวจเลือดของเราอ่ะ
ใช่ ผลการตรวจเลือดของเราเนี่ย หมอนัดฟังผลการตรวจเลือดวันนี้นี่หว่า
อืม
เราไปหาหมอกันดีกว่าเลยไหมจ๊ะ
จ้ะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเรือนหอเนี่ยพี่กะว่าจะมีสัก
นายสว่างผลงามค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณสว่างเชิญนั่งครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับผลเลือดของคุณนะครับไม่มีการติดเชื้อโรคเอดส์นะครับแต่ว่าคุณเนี่ยเป็นพาหะของโรคเลือดจางทาลัสซีเมียครับ
ผลการตรวจเลือดของผมเป็นพาหะของโรคเลือดจางทาลัสซีเมียเหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับสำหรับผลเลือดอันนี้นะครับหมอจะเก็บไว้เป็นความลับนะครับคุณจะบอกแฟนหรือเปล่านะครับอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะครับ
ยังไงก็ต้องบอกแล้วครับคุณหมอเพราะว่าเรากำลังจะแต่งงานกัน เรื่องโรคเลือดจางทาลัสซีเมียที่คุณหมอคุยให้ผมฟังเมื่อวันก่อนเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจดีแล้วครับ
ครับเดี๋ยวหมอขอ คุยกับแฟนคุณด้วยนะครับเดี๋ยวคุณพยาบาลขอเชิญแฟนคุณสว่างเลยนะครับ
ขอแฟ้มจ้ะ ใช่จ้ะ นางสาวสวัยจันกระจ่างค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ หมอขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณสวัยผลเลือดของคุณเนี่ยปกติดีทุกอย่างเลยนะครับ
ที่รักจ้ะหมอเขาบอกพี่ว่า พี่ไม่มีโรคติดเชื้อเอดส์แต่พี่เป็นพาหะของโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย เอ๊ะน้องยังจำได้หรือเปล่าที่คุณหมอบอกวันก่อนว่าเรื่องโรคเลือดจางทาลัสซีเมียเนี่ยจำได้หรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อจำได้จ้ะ แต่เพื่อความแน่ใจนะคะขอให้คุณหมออธิบายให้ฟังอีกครั้งนะคะ
ครับสำหรับเรื่องของโรคเลือดจางทาลัสซีเมียนี่นะครับเป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรมนะครับคำว่าถ่ายทอดทางพันธุกรรมนี้ก็คือว่าพ่อและแม่เนี่ยสามารถถ่ายทอดไปสู่ลูกในท้องได้และลูกถ้าเป็นโรคนี้ก็จะเติบโตมาเป็นโรคทาลัสซีเมียในที่สุดนะครับสำหรับความผิดปกติของโรคนี้ก็คือมีความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงที่แตกง่ายผิดปกติ นั้นผู้ที่เป็นโรคนี้ก็จะมีอาการซีดนะครับเหนื่อยง่ายนะครับ สำหรับโรคนี้เนี่ยก็จะมีคนที่เป็นอยู่2กลุ่มนะครับคือกลุ่มที่เป็นพาหะของโรคกับกลุ่มที่แสดงอาการของโรคนะครับ ในกลุ่มที่เป็นพาหะของโรคก็อย่างเช่นคุณสว่างกับหมออย่างเงี้ยนะครับก็จะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่างเลยนะครับก็ปฏิบัติภารกิจชีวิตประจำวันได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าก็อาจจะถ่ายทอดไปสู่ลูกได้นะครับ สำหรับ การตรวจเนี่ยก็ได้จากการตรวจเลือดโดยวิธีพิเศษนะครับที่คุณได้ตรวจไปแล้วเนี่ยนะครับ
คุณหมอครับเราจะรู้ว่าเราเป็นพาหะของโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย ได้ด้วยจากการตรวจเลือดเท่านั้นเองเลยเหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่หมอบอกให้ทราบว่ากลุ่มที่เป็นพาหะจะไม่มีอาการเลยจะทราบได้จากการตรวจเลือดโดยวิธีพิเศษซึ่งสามารถเข้ารับบริการตรวจเลือดนี้ได้ที่โรงพยาบาลแม่และเด็กโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลจังหวัดและโรงพยาบาลสังกัดทบวงมหาวิทยาลัยต่างๆครับและคนไทยที่เป็นพาหะของโรคทาลัสซีเมียเนี่ยเป็นถึง24ล้านคนเลยนะครับ
งั้นผมกับคุณหมอก็เป็นหนึ่งใน24ล้านสิครับ
ใช่ครับ24ล้านคนครับ
แล้วพวกที่เป็นโรคล่ะคะคุณหมอ
ครับสำหรับคนที่เป็นโรคนะครับก็จะมีอาการซีดเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียนะครับมีตัวเหลืองตาเหลืองได้ อาจจะมีท้องมานตับและม้ามโต บางคนก็ซีดมากจนต้องได้รับเลือดเป็นประจำซึ่งจะต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆเลยนะครับพวกที่รุนแรงสุดเลยนะครับก็จะเสียชีวิตตั้งแต่ในครรภ์นะครับ
ดีเราสองคนกำลังจะแต่งงานกันนะคะก็เลยมาตรวจเลือดก่อนแต่งงาน
แต่งงานตายแล้วว่ะรีบไปเลยเร็วๆเร็วๆเป็นไม่ทันงานแต่งงานคิดยอดกฐินคุณหมอครับโทษนะครับผมรีบไปกับผมได้เลยครับเดี๋ยวผมไปงานแต่งงานไม่ทันครับไปครับไปครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ครับผมครับครับ
ได้ครับ
หมอรถตัดมาแล้วครับพี่ครับจอดด้วยครับ
นี่ค่ะจอดด้วยค่ะนี่แตนมา
จอดด้วยครับจอดด้วยครับ พี่ครับพี่ครับเนี่ยผมจะไปบ้านกำนันตรงเนี้ยถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงเดี๋ยวตรงไปเนี่ยตรงไปแยกสี่แยกเนี่ยเลี้ยวขวาได้ไหมครับพี่ไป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 ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับคุณหมอขึ้นครับ ขึ้นเลยครับ หมอครับไป สวัสดีจ้ะพ่อกำนัน จริงเหรอ แน่นะอ๋อแน่สิพ่อกำนันคืออย่างนี้พ่อกำนันหมอก็บอกว่า
โรคเลือดจางทาลัสซีเมียเนี่ย
ครับผม
มันถ่ายทอดได้จากพ่อและแม่ไปสู่ลูก
มันถ่ายทอดได้ยังไงล่ะครับคุณหมอ
ครับในลักษณะแรกเนี่ยคือพ่อ และแม่เนี่ยเป็นพาหะของโรคด้วยกันนะครับ
ครับผมครับ
สีแดงนี่คือส่วนที่เป็นพาหะอยู่สีเขียวนี่คือส่วนที่ปกติ
ครับ
นะครับ ก็จะถ่ายทอดไปให้ลูกได้นะครับในลักษณะแรกก็คือส่วนที่เป็นพาหะกับพาหะ
ครับ
มาเจอกันนะครับก็จะ เป็นสีแดงกับสีแดงนะครับคนแรก ถ้าสีแดงไปเจอกับสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าสีเขียวของพ่อไปเจอกับสีแดงของแม่ ก็จะเป็นลักษณะนี้เช่นกัน
ครับ
ถ้าสีเขียวของพ่อเจอกับสีเขียวของแม่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผลก็คือนะครับจะมีลูก1 ใน 4นะครับที่หรือ 25% ที่จะเป็นโรคทาลัสซีเมียอีก2 ใน 4นะครับหรือ 50% ก็จะเป็นพาหะของโรคนี้ อีก 25% หรือ1 ใน 4ก็จะปกติเลยนะครับ แต่นี่ไม่ได้หมายความว่า ลูกถ้าสมมติว่าคุณมีลูก4คนจะต้องมีลูก1คนที่เป็นนะครับอันนี้หมายถึงว่าโอกาสที่การตั้งครรภ์แต่ละครั้งจะมีลูกเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับพอจะเข้าใจนะครับ
ครับ
ในอีกลักษณะหนึ่งนะครับคือมีคนใดคนหนึ่งเป็นพาหะนะครับ อีกส่วนอีกคนหนึ่งนี้ปกตินะครับคนที่เป็นพาหะก็คือมีส่วนที่ผิดปกติคู่กับส่วนที่ปกตินะครับ ในกรณีนี้เนี่ยลูกที่เกิดมานะครับจะมีโอกาสเป็นอย่างนี้นะครับ คือส่วนที่ผิดปกติมาเจอส่วนที่ปกตินะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วถ้ามาเจอส่วนที่ผิดปกติอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าส่วนที่ปกติกับปกติมาเจอกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้จะเห็นว่า2 ใน 4หรือ 50% เนี่ยจะเป็นพาหะนะครับอีก2 ใน 4หรือ 50% เช่นกันเนี่ยก็จะปกติเลยนะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้เนี่ยลูกของคุณก็จะไม่เป็นโรคเลยครับ
อย่างนี้หนูปกติแต่ว่าพี่หว่างเป็นพาหะถ้าเกิดเราแต่งงานกันนะคะแล้วเวลาที่มีลูกเนี่ยลูกอาจจะปกติแล้วว่าอาจจะเป็นพาหะเหมือนกับพี่หว่างได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
พี่ลูกเราจะไม่เป็นโรคนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิด ฉันเป็นพาหะเหมือนกับพี่ขึ้นมาพี่จะแต่งงานกับฉันหรือเปล่าอะจ๊ะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าเจ้ายอดไม่มีหลักฐานมาแสดง ข้าจะไม่ยอมยกกฐินให้เด็ดขาด
อะไรกันอีกอะจ๊ะพ่อ
ก็เจ้ายอดนะสิ
หูพ่อ พ่อยังไม่ลืมเรื่องเก่าๆสักทีนะ เนี่ยพี่ยอดเขาก็พาฉันกลับมาแล้วอะและแถมเขาก็ยังทำพิธีอย่างถูกต้องอะ พ่อจ๊ะ พี่ยอดเขาเป็นคนดีนะจ๊ะ
แต่ยังไม่พอนะกฐิน
พ่ออะ พ่อไม่ได้เข้าใจฉันเลยอะ
หมอยังบอกอีกว่าการแต่งงานเนี่ยถ้าทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงอ่ะต่างก็เป็นพาหะทั้งคู่
แต่งได้นะครับนี่ไงล่ะครับประโยชน์ของการตรวจเลือดก่อนการแต่งงานนะครับเพื่อที่จะได้ทราบว่าเป็นพาหะของโรคหรือเปล่า อันนี้เราจะได้ไปป้องกันว่าเราจะไม่ได้มีลูกเป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้โรงพยาบาลตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ตรวจลูกได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลยครับว่าเป็นโรคนี้หรือเปล่าครับ
เอ๊ะแล้วก็ตรวจกันยังไงล่ะครับคุณหมอ
ครับก่อนอื่นเนี่ยคุณจะต้อง รีบมาฝากครรภ์เลยนะครับตั้งแต่ทราบว่าท้องนะครับ แล้วก็คุณหมอก็จะทำการเจาะดูดเนื้อรกเอามาตรวจ หรือว่าเจาะดูดเลือดจากสายสะดือของลูกในครรภ์เนี่ยเอามาตรวจ ก็จะทราบเลยนะครับว่าลูกเนี่ยจะเป็นโรคเลือดจางทาลัสซีเมียหรือเปล่าครับ
ในกรณีของหนูถ้าหนูท้องนะคะลูกหนูไม่เป็นโรคหนูก็ไม่ต้องตรวจเด็กในท้องใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับไม่จำเป็นเลยครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับลูกของคุณเนี่ย 50% ก็ มีโอกาสที่จะเป็นพาหะของโรคเช่นเดียวกับคุณสว่างนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกของคุณโตขึ้นก่อนแต่งงานเนี่ยก็ควรจะมาตรวจเลือดนะครับว่าเป็นพาหะของโรคหรือเปล่านะครับ
นี้ แต่งงานได้ไหม ได้นะฮะได้แต่ว่าเป็นการตรวจการป้องกันนะครับนักเรียนก็พอมีหวังนะครับ นะ ครูไม่ให้จดนักเรียนสรุปได้ไหม ได้เองได้นะ มีอะไรสงสัยสักถามครูไหมครับวันนี้ ดูวิทัศน์อย่างนี้บ่อยๆทุกคาบดีไหม นะพยายามจะหามาให้ดูนะครับถ้าไม่มีไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ